เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ร้อยตำรวจโทสรวิทย์เทพสุด รองสว สอบสวน สน.คลองตันรับแจ้งเหตุนักเรียนถูกอาวุธมีดแทงได้รับบาดเจ็บสาหัส บริเวณวัดธาตุทอง พระอารามหลวงถนนสุขุมวิทแขวงพระโขนงเขตวัฒนากรุงเทพมหานครจึงไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันปราบปราบปรามสน.คลองตัน แพทย์โรงพยาบาลตำรวจ และอาสามูลนิธิรวมกันอยู่ ที่เกิดเหตุพบร่างเด็กชายเอ นามสมมุติ อายุ สิบสี่ ปีเรียนอยู่ชั้นม หนึ่ง สภาพสวมเสื้อนักเรียนสีขาวนุ่งกางเกงขาสั้นสีดำมีบาดแผลถูกอาวุธมีดแทงเข้าที่บริเวณราวนมด้านซ้าย และแขนซ้ายรวมสองแผลบาดเจ็บสาหัส เจ้าหน้าที่เร่งทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลตำรวจ ส่วนผู้ก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้ได้เป็นนักเรียนโรงเรียนเดียวกันคือนายบี นามสมมุติอายุ สิบห้า ปีเรียนชั้นป ห้า นั่งอยู่ในอาการตื่นตระหนกพร้อมของกลางอาวุธมีดสั้นปลายแหลมยาว สิบสาม นิ้วตกอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุจึงถูกคุมตัวไปสอบสวนที่สน.คลองตัน สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าทั้งคนเจ็บและคนก่อเหตุเป็นเพื่อนเรียนรุ่นเดียวกัน แต่ทางผู้ก่อเหตุเรียนซ้ำชั้นก่อนเกิดเหตุทางผู้บาดเจ็บมีการพูดจาแซวเรื่องแฟนสาวของผู้ก่อเหตุบ่อยครั้งกระทั่งเกิดมีเรื่องชกต่อยกันทางฝั่งผู้ก่อเหตุจึงชักมีดปลายแหลมออกมาแทงจนได้รับบาดเจ็บ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่นำตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสน.คลองตัน พร้อมกับประสานสาวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำก่อนแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นต่อดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป